นะตอนนี้เราก็กำลังจะไปภูหลวงนะคะ ไปดูการเทดินเนาะนะคะพอดีแม่ผู้ใหญ่บอกว่า สามารถ ยูทูบเบอร์สามารถไปถ่ายได้นะคะก็เลยเราก็ เลยว่าจะไปนะคะ
ไปต่อ
ไป ตอนนี้นายโพธิก็อยู่ด้านหลังนะคะ แม่ผู้ใหญ่อยู่ที่วัดค่ะน้องแอนค่ะ ขับดีๆใช่ไหมคะค่ะ โอ้ โอ้ไม่เคยมาเลยค่ะ FC สวยมากเลย เนี่ยค่ะ ธรรมชาติสวยมากเลยค่ะ นะคะชอบธรรมชาติ ชอบสวยงามชอบสีเขียว นะคะ ชอบความเป็นสีเขียวนะคะดูสวยงามมากๆเลย นะคะ แต่ดูทางนะคะ FC ค่อยๆไปนะคะเพราะว่าทางลูกรัง
เราไปถ่าย เราจะได้
ไหนไปทางนี้เหรอ
ตรงไปเลย
ตรงไปทางไหน
ตรงไปนี่เนี่ยเลี้ยวเนี่ย เลี้ยวขวานะเนี่ยมันจะถึงแล้วนี่เองวัด
ใช่ไหม
เนี่ยข้างหน้าเรา
อ๋อนี่ไงเขาเอาดินเอาหินวางแล้วเนี่ย
แสดงว่าเขาทีมในตรงวัดมั้ง
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ ดูทาง <laughs> อุ้ย นายเหยียบอะไร นี่
เหยียบอะไรพี่แอนจะเว้นเอา
โอ้ใกล้จะถึงแล้วเหรอคะเนี่ย นี่เขาเทหินแล้วค่ะ FC คะนี่ค่ะ นี่นะคะก็เทเขาเทอันนี้แล้ว นี่ค่ะ โอ้ นี่นะคะ แม่ <laughs> นี่นะคะ
ตรงนู้นยังไม่เคยไปเลยลองไปดูตรงนั้น
ฮะ
ไหน
ตอนนี้ นี่แม่ผู้ใหญ่อยู่นี่นะคะ
ขออนุญาตขี่รถไปดูตรงนั้นเด้อ เออ
ค่ะหัวเราะขำๆ
เราไปดูตรงนั้นไม่เคยไปสักที
ป่ะ
ตรงนั้นน่ะมันมีทาง
เรา ไม่เคยมาค่ะแอดแอนไม่เคยมานี่คือครั้งแรกในชีวิตของเรานะคะเดี๋ยวเราค่อยมากราบพระนะคะ ขออนุญาตคุณแม่นะคะ โอ้ทาง นี่ค่ะ เราค่อยๆไปนะคะ โอ้ร่มรื่นมากเลยค่ะ สาธุมีบุญมากมายเลยนะคะ ได้ มา วัดภูหลวงนะคะ สวยงามมากอันนี้คืออะไรคะ
ภูผาแอกที่เราขึ้นไปวันนั้น
อ๋ออันนี้คือภูผาแอก
นั่นภูผาแอกเห็นไหม
ภูผาแอกที่เรา ขึ้นไปค่ะ FC คะนั่นนะคือภูผาแอก
นั่นเห็นไหม
ฝากกราบพระด้วยนะคะได้ค่ะ
ใช่
ตรงโขดหินอ่ะโอ้สาธุ
นี่ค่ะตรงภูผาแอกนะคะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ท่านสาธุเร็วๆอันนั้นคือวัดภูผาแอกนะฮะ
สาธุสาธุค่ะ น่าที่เราขึ้นมานะคะที่เราขึ้นภูผาแอกจนมาถึงวันนั้นนะเกือบเป็นลมเลย
อันนี้ภาษาโอเคแล้วอันนั้น
นี่นะฮะทีมสามล้อนะฮะสรุปว่าที่เราขึ้นมา
โอเค
ฮะ
ไม่มีชาวบ้านเลยเนาะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีชาวบ้านนะคะ
มีแค่แม่ผู้ใหญ่กับ ใคร
ผู้ช่วย
ฮะ
เหมือนผู้ช่วยอ่ะ
ด้วย
กับแม่ผู้ช่วย
พี่คิดว่าวัดอยู่ข้างบนนู่น
แม่ผู้
อุ้ยสวยมากเลยค่ะ FC ดูธรรมชาติมากเลย
ตอนแรกคิดว่าวัดอยู่ข้างบนเลย
ใช่
เนาะดูสิ
พี่คิดว่าวัดอยู่ข้างบนนู่น
เนี่ยค่ะดูต้นไม้ปลูกต้นไม้ปลูก อุ้ยดู สวยงามมากเลยอ่ะมีบุญนะได้มาที่นี่น่ะ
เนาะ
เรามาเรายังไม่เคยมาภูหลวงเลยน่ะ
จำทางมาได้ไหมเนี่ย
จำได้
จำได้อยู่
จำได้มันก็ไม่ได้ไกลเนาะแป๊บเดียวเนาะ
ไม่ไกลไม่ไกล
ใช่ นี่นะคะ FC เนาะ
นู่นภูเหล็กไฟ
นี่ค่ะนี่นะคะวัดภูหลวงนะนี่ อ๋อแต่ถ้าเรามาทำบุญตักบาตรที่นี่ได้เนาะ
สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ
ได้
นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
มาได้แต่
แอดแอนว่าจะมาทำสังฆทานให้กับคุณพ่อคุณแม่
ถ้าเรามาช่วงเช้า
พี่สาวที่เสียชีวิตไปแล้วอ่ะ
ก็อย่าลืมเรื่องอันถ้าเราเห็นชาวบ้านเราก็อย่าถ่ายแล้วกัน
ไม่เราไม่ต้องมีกล้องมาเรามาทำบุญตักบาตรเราพาลูกๆมานะคะเราก็จะมาทำบุญตักบาตรที่นี่นะคะเพราะว่าจะทำสังฆทานให้คุณพ่อคุณแม่ที่จากไปด้วยค่ะ
อืม
นะคะก็เลยยายอุ่นบอกว่าให้แนะนำให้มาที่วัดได้นะคะวันนั้น
สวยงาม
เราไปดูตรงโน้นอีกหน่อยไหมมีอะไรตรงโน้น
ที่ไปบ้านยายอุ่น
ตรงไปอีกหน่อยหนึ่งไม่รู้มีอะไร
นี่ค่ะอุ้ยสวยมากไปกราบพระก่อน
ไปกราบพระก่อนบ่
พี่มอมแมมบอกให้ไปประกราบพระก่อนป่ะ
ไปกราบพระก่อนครับไป
ถอยก่อนนะคะ
ไปเดี๋ยวพี่เดินไป
ไปกราบพระก่อน
นะ
ไปกราบพระก่อน
ไป เดี๋ยวไปกราบพระก่อนนะคะไป ไปพระน้อยท่านคุ้มครองเนาะนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยมาที่นี่นะคะ เราต้องหาที่ร่มจอดนะคะ นี่นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระ แล้วเราจะเข้าตรงไหน
อ๋อคนที่ทำทางใบสีที่สกลนครนั่นผู้ใหญ่เคย
ฮะ เราจะเข้าตรงไหน เราข้ามเลยเหรอ
คุณชื่อรักนะคะที่นู่น
ห้ามเลยบอก
เดี๋ยวพา FC มากราบพระนะคะ
อ๋อปู่ศรีสุโธท่านชอบหมากพลูนะคะแม่ใช่แล้วเนาะค่ะเนาะคนอื่นเลยไปเข้าฝันเลยนะคะ
FC กราบพระค่ะ
แล้วก็ถวายให้เรียบร้อยค่ะเมื่อเช้านะคะชุดใหญ่เลยอะ
FC กราบพระด้วยกันค่ะ กราบพระวัดภูหลวงด้วยกันนะคะ
โอ้ยแก่ก็ยังไม่แก่แต่ปวดหลังมากเลย
บายสีหมากพลู จะมีให้ตลอดนะคะใช่แล้วค่ะ
ขนาดไม่ได้ไปดำนาแล้วปวดหลังนะ
ปวดนะน้ำหนัก
ถ้าไม่ไปดำนานี่ไม่ไหวแล้ว
เป็นเพราะว่าน้ำหนักผมมันเยอะ
อ๋อค่ะ
แต่ลดหุ่นอยู่กำลัง
จะลดหุ่นบอก
FC กราบพระด้วยกัน
ใช่
ต้องลด
นะคะ
บายสี
อาหารเย็น
เดี๋ยวซูม
หมากพลู
นะ
ให้ค่ะ
สวยสวยงาม
ถ้าลดหุ่นต้องลดอาหารเย็น
นี่นะคะ วัดภูหลวงนะคะ
ก็พยายามอยู่
แต่ไม่ใช่ว่าไม่กินเลยกินอยู่แต่ลดลง
นี่นะคะก็แอดแอนขออนุญาตลงคลิป
พยายามอยู่
ยิ่งช่วงตอนนี้น่ะ
เพียงแค่นี้นะคะ
ในบุรีก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแบบ
สวัสดีค่ะ